ขอนแก่น ทางทางอีสาน ผมดีใจนะครับที่ได้มีโอกาส มาร่วม ในงานเปิดหนังสือทางอีสาน ผมคิดว่าคนเรา สิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญในชีวิตนั่นก็คือ การอ่าน นะครับหนังสือนั้นเป็นอุปกรณ์การอ่านที่ง่ายที่สุดแม้ว่าในปัจจุบันนี้ โลกอินเทอร์เน็ต โลกไอที จะสามารถครองโลกแล้วก็ตาม แต่ว่าในรายละเอียด หรือในความมันต่างๆเนี่ย ผมคิดว่า มันก็ยังอยู่ที่ตัวหนังสือ นะครับตัวหนังสือที่ปรากฏอยู่บนกระดาษ เอาอย่างผมเล่าง่ายๆนะครับ ไม่เสียเวลามาก ผมเป็นคนชอบซื้อหนังสือ แล้วเวลาผมอ่านหนังสือ ผมจะเขียน ขีดเส้น แล้วจะกาความรู้สึกของผมใส่ลงไปในคอลัมน์ที่มันมี มีอะไรสักอย่างแล้วผมก็จะพลิกไปหน้าแรกแล้วก็จะเขียนว่าหน้านี้มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจเป็นหัวข้อคอมเมนต์ไว้ แล้วเวลาผม คิดขึ้นมาได้ว่ามันมีบทความอย่างนี้มีเรื่องแบบนี้ในหนังสือเล่มนี้ผมก็จะรีบไปคว้าลงมา แต่ถ้าท่านเล่นอินเทอร์เน็ตผมคิดว่าต้องใช้เวลาครึ่งวันกว่าจะหาเจอ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็เล่นเหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่าการอ่าน เป็นประโยชน์ที่สุด และวันนี้ ผมเป็นคนรักการอ่าน ผมจึงมาที่นี่รับปากกับพี่ปิดา นะครับพี่โอ๊คพี่ทองแถมว่าจะมาที่นี่แล้วก็ อยากจะเล่นดนตรีให้กับท่านมีความสุขแต่ผมก็ เล่นแบบคาราบาวบ้างแล้วก็จะเล่นแบบที่ผมอยากจะเล่นบ้างเพราะว่า ก็พอเป็นคาราบาว เล่นทุกคืนผมก็เบื่อแม่งชิบหาย อยากเล่นเพลงอะไรที่มันไม่ไม่เหมือนคาราบาวแต่ว่าท่านก็คงอยากจะฟังเพลงแบบคาราบาวอะนะผมก็ ครับ อันนี้เป็นเพลงแรกในชีวิตนะครับที่แต่งขึ้นมา เป็นอิทธิพลจากเพลงอนักของเฟรดดี้อากีล่านะครับไม่เชิง cover ครับ ลุงขี้เมาครับ อุทาหรณ์ของคนรุ่นเก่า มีชายชราเป็นคนขี้เมางานการไม่ทำแค่กินแต่เหล้า กินตั้งแต่เช้า ทุกวี่วัน เหตุการณ์พันแปรให้แบมือขอทานรอนเร่พเนจรแรงมีคนพลุกพล่านร่างกายสูบโซผิวตัวดำกลางตัวสั่นสะท้าน เพราะพิษสุราเรื้อรัง ครั้งยังหนุ่มก็เคยทำนาเคยหลังสู้ฟ้า ดูข้าวให้คนกิน หนี้สินล้นตัวเพราะมัวแต่ทำนาไม่เคยเรียนรู้วิชา ที่นาก็หลุดลอย มาเป็นจับกังที่แบกหามวันยังคำเหน็ดเหนื่อยแทบตายได้แต่ค่าแรงขั้นต่ำคนเป็นคนจนยอมเสียเปรียบเป็นประจำกลับเรื่องความชอบธรรม ถึงไม่ทำก็กิน ในยามจะกินไม่เคยเต็มอิ่มในยามจะนอนไม่เคยเต็มตื่นหลับลงคราวใด ฝันร้ายทุกคืนสร้างความขมขื่น จนจิตใจอ่อนแอ ยามเจ็บไข้ร่างกายสั่นสะท้านก็ต้องใช้แรงงาน ยิ่งกว่าใช้แรงวัว คนเพื่อคนต้องทำงานเหมือนควายนั่นนี่สิ่งเดียวมากมาย เกิดเป็นควายดีกว่าคน หมดสิ้นปัญญาของชาวนาบ้านนอกรถเลเข้ามาเป็นชะกันในบางกอกสูญสิ้นราคาพอแก่ชราหัวงอกหาทางออกสุดท้าย ด้วยสุราเมรัย กินเหล้าเข้าไปเลวร้ายซ้ำเก่าหาเงินมาได้แค่พอไปกินเหล้า มันกลุ้มก็กินยิ่งกินก็ยิ่งเมาร่างกายก็ปวดร้าว โรคร้ายเข้าคุกคาม เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพ ที่เมานอนตาย อยู่ที่ใต้สะพานลอย เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพ ที่เมานอนตาย อยู่ที่ใต้สะพานลอย เช้าวันหนึ่ง มีคนพบศพ ที่เมานอนตาย อยู่ที่ใต้สะพานลอย เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพ ที่เมานอนตาย อยู่ที่ใต้สะพานลอย ถ้าใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะครับ เบื้องบน เป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นทางน้ำใส ตัว ฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงราย อยู่มา ปีแล้วปีเล่า วันเก่าเก่าได้ผ่านเลยไป เมื่อครั้งลงสู่วันใหม่ ลมหายใจยังอบอุ่นในสวง ฉันไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลจนสุดขอบฟ้า เราพบกันใต้ดวงตะวันลอย ยามจะนอนฉันจะกล่อมนิทาน เราพบกัน พากันก้าวไป ไปเก็บไม้เก็บฟืนมาต้มกา น้ำเดือดเราแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน เบื้องบน เป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นทางน้ำใส ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงราย บางคนก็ว่าฉันเป็นคนบ้า บางคนก็ว่าสติไม่ค่อยดี บางคนว่าฉันเป็นเช่นนี้ เพราะผิดหวังบางสิ่งที่ตั้งใจ ฉันไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกันใต้ดวงตะวัน ลอบ ยามจะนอนฉันจะกล่อมนิทาน เราพบกันแล้วพากันก้าวไป ไปเก็บไม้เก็บฟืนมาต้มน้ำ น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมด เก็บฟืน น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมด เราช่วยกันเก็บ ฟืน ครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่พี่เล็กร้องไว้นะครับเพราะมาก แต่ความหมายของมันก็คือ ถ้าเปรียบกับสังคมไทยในปัจจุบันนี้นะครับ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มี บุคลากร คือประชาชน นะครับที่มีความรู้ความสามารถมากมาย ไม่ว่าจะด้านวิทยาศาสตร์สังคมศาสตร์หรือเกษตรศาสตร์ นะครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่ ที่ดีสำหรับการอยู่อาศัยและปลูกพืชทำการเกษตร แต่ปรากฏว่าทุกวันนี้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือ สงครามนะครับ คือการแย่งชิง การแย่งชิงอำนาจ ทั้งหลายทั้งปวงนั้นมาจาก การที่คนยังรู้หนังสือน้อยเกินไป คน ไม่ค่อยศึกษาไม่ค่อยอ่าน ก็เลยเป็นเหยื่อของคนฉลาดบางกลุ่มเท่านั้นเองที่ลากพา ลากพาพี่น้องประชาชนไปเป็นเหลืองไปเป็นแดงไปเป็นน้ำเงินไปเป็นเขียวเป็นขาวเป็น ไปหมดจนบ้านเมืองแตกแยกอย่างที่ไม่เคย ปรากฏขึ้นในประวัติศาสตร์ชาติไทย เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ อย่างเพลงที่พี่เล็กร้อง น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกินเมื่อเราไปช่วยกันหาฟืนมาแล้ว ต้มน้ำเดือดแล้วก็แบ่งกันกิน มึงจะมาแย่งกันทำไม ใช่ไหมครับ แบ่งกันให้มันลงตัว เพราะว่าการแบ่งกัน